โครงการสนับสนุนการจัดตั้งห้องเรียนวิทยาศาสตร์ โรงเรียนป่าพยอมพิทยาคม ภายใต้การกำกับดูแลของมหาวิทยาลัยทักษิณ หรือ วมว.ม.ทักษิณ
อ้าวมิว
การวมว.ซึ่งเป็นโครงการที่เป็นการริเริ่มของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ซึ่ง เริ่มต้นได้เกิดขึ้นกับมหาลัย ใน ประเทศไทยนะจำนวน 5 มหาวิทยาลัยจนในปีพ.ศ. 2556 ก็ได้อนุมัติให้ โรงเรียนป่าพยอมพิทยาคมกับมหาลัยทักษิณ ดำเนินการ โครงการวมว.ในลักษณะของห้องเรียนที่อยู่ภายในกำกับของมหาลัยทักษิณครับนักเรียนในโครงการวมว.เนี่ยนักเรียนจะมีงบประมาณให้ เป็นรายหัว 200,000 บาทต่อคนต่อปีโดยใช้ทรัพยากรจากคณะวิทยาศาสตร์หรือของมหาวิทยาลัย ในด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้แก่ครูหรือคณาจารย์ที่ของคณะวิทยาศาสตร์หรือของมหาลัยทั้งหมดรวมทั้งอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่เป็นของมหาวิทยาลัย ในการเรียนการสอนเป็นการเตรียมความพร้อมให้นักเรียนเพื่อที่จะเข้าในระดับปริญญาตรี ในลักษณะเป็นการเรียนแบบถ้าเป็นต่างประเทศก็เป็น Honor Class
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภัทรนาบุญหาวค่ะ ชื่อเล่นว่าแนนค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โครงการวมว.ม.ทักษิณค่ะ ถามว่าชื่นชอบอะไรนะคะ ก็ หลักสูตรนี้ค่ะก็อย่างที่ทราบกันอยู่นะคะ ก็คือจะเน้นในเรื่องของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ ซึ่งการที่เราได้เข้ามาเรียนในโครงการนี้เนี่ยเราจะได้ ความรู้แล้วก็ได้สัมผัสกับวิทยาศาสตร์
ถ้าเหมือนกับเรียนโรงเรียนปกติเราจะ ได้เรียนแค่ในหนังสือแล้วก็ดูภาพประกอบ แต่ถ้าเรียนที่นี่จะได้รับความรู้จริงๆ แล้วก็เห็นของจริง
คิดว่าสร้างความเข้าใจเราได้ดีกว่าการที่เราเรียนแค่ภาคทฤษฎี
ทักษะการใช้เครื่องมือ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะว่าเหมือนถ้าเราใช้เครื่องมือผิดพลาดเนี่ยอาจจะทำให้ผลการทดลองที่เราทำไปทั้งหมดเนี่ยเกิดความผิดพลาดได้ค่ะ
มีทั้งครูที่ดี อาจารย์ที่ดี และก็อุปกรณ์ที่พร้อมให้เราได้เรียนรู้เรื่องต่างๆ
เป็นการเรียนกับอาจารย์แบบตัวต่อตัวอาจารย์จะลงเน้นเนื้อหาทุกๆรายวิชาทุกๆบทเรียนค่ะแล้วก็ได้ใช้แลบเพื่อทำการเรียนการสอนค่ะ
ส่วนตัวเองเนี่ยเป็นคนชอบเรียนวิชาชีววิทยาค่ะ เพราะว่าวิชานี้เป็นวิชาที่เรียนเกี่ยวกับธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมแล้วก็เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตนั่นคือเรียนเกี่ยวกับตัวเราเองทำให้เราเข้าใจ ตัวเราเองมากขึ้น เข้าใจสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ มากขึ้น แล้วก็เป็นที่ใกล้ตัว แล้วก็คิดว่าเรียนแล้วเราสามารถนำไปใช้ประโยชน์ แล้วก็เห็นผลจริง ๆ
แลบ เรื่องอาณาจักรโพรทิสตามันคือการศึกษาสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กและใช้กล้องจุลทรรศน์ แล้วก็หาสิ่งมีชีวิตเล็กๆแล้วก็ว่ามันคืออะไร
สำหรับสิ่ง ที่เขาให้กับเรานะกับนักเรียนที่เป็นนักเรียนทุนในโครงการนะคะก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกหลายอย่างเลยอย่างเช่นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก แล้วก็การใช้เครื่องมือในแลบของมหาลัยซึ่งสามารถจับต้องอะไรได้แบบใช้ได้เหมือนพี่นิสิตนักศึกษาแล้วก็ทำให้เราเรียนรู้การใช้งานได้มากขึ้นแล้วก็จะมีโครงการต่างๆให้เราออกไปทำกิจกรรมร่วมกับชุมชนค่ะเป็นกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ ก็ฝึกเราด้วย เข้ามาก็ยังมีเพื่อนน้อยๆแบบปีนี้ก็มีม.4 เข้ามาก็มีน้องๆที่แบบคอยดูแลหรือว่ามีน้องๆที่แบบเฮฮาด้วยบางทีค่ะแล้วก็จับกลุ่มเล่นบอลกันตอนเย็นๆหรือว่าเล่นวอลเลย์บอลกันก็อยู่แบบปกติเลยค่ะพยายามทำตัวให้ไม่เครียดก็จะไม่เครียดค่ะเป็นอะไรที่แบบท้าทายสนุกด้วยค่ะ อย่าไปกลัว
สิ่งต่างๆ ที่พี่นิสิตมหาวิทยาลัยได้รับ เราก็จะได้รับด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นบริการด้านของหอสมุด แล้วก็หอพัก แล้วก็ดูแลเรื่องค่า อาหาร การเรียนอุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะคะ ก็คือเราได้เรียนกับอาจารย์ที่สอนในมหาวิทยาลัยจริงๆ ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์มากๆสำหรับน้องๆที่สนใจทางด้านนี้ค่ะ
เนื่องจากใน ยุทธศาสตร์ของประเทศมองเห็นว่าการพัฒนาวิทยาศาสตร์ หรือกำลังคนทางวิทยาศาสตร์เพื่อมาพัฒนา ในประเทศนี่เป็นเรื่องสำคัญจุดหนึ่งที่อยากเชิญชวนว่านักเรียนที่สนใจทางวิทยาศาสตร์หรือจะไปเป็นนักวิจัย หรือจะไปเป็นนักวิทยาศาสตร์ในอนาคต รวมทั้งที่จะไปเป็นนักวิทยาศาสตร์เชิงประยุกต์ถือว่าตรงนี้จุดนี้เป็นจุดที่มีความสำคัญมาก
สำหรับคนที่ฝันแต่ไม่กล้านะคะมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ผิดเลยในการที่จะทำสิ่งที่เราอยากทำแค่คุณมีใจที่รักแล้วก็กล้าที่จะทำมันคุณก็จะสามารถทำมันได้ดีค่ะแค่ขอแค่มั่นใจในตัวเองค่ะ
เพราะว่าวิทยาศาสตร์กำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ
สำหรับการสอบเข้ามาในโครงการนี้นะคะ ก็จะเป็นการสอบคัดเลือกนักเรียนค่ะ โดยจะแบ่งการสอบคัดเลือกเนี่ยเป็น 2 รอบด้วยกัน โดยที่รอบแรกเนี่ยเราจะสอบโดยใช้ข้อสอบของโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ แล้วก็คัด 100 คนเพื่อที่จะเข้ามาสอบรอบที่ 2 ซึ่งในรอบที่2เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกที่จะเรียนโครงการวมว.ของศูนย์มหาวิทยาลัยไหน โดยตัวแนนเองเนี่ยเลือกที่จะเรียนที่นี่เพราะว่าชอบในเรื่องของบรรยากาศธรรมชาติ แล้วก็ วิสัยทัศน์ของมหาวิทยาลัย ก็เลยเลือกมาสอบที่นี่ ข้อสอบรอบที่ 2 ก็จะจัดเป็นความถนัด หรือว่าความสามารถของมหาวิทยาลัยที่แตกต่างกัน เหมือนที่นี่ก็จะเน้นด้านของ วิทยาศาสตร์ กายภาพ ชีวภาพ แล้วก็สิ่งแวดล้อมค่ะ
ส่วนเส้นทางของนักเรียนโครงการนี้กระทรวงวิทยาศาสตร์เนี่ยต้องการสร้างหรือกำลังผลิตกำลังคนทางด้านวิทยาศาสตร์เพราะฉะนั้นก็จะมีเส้นทางหมายความว่า นักเรียนกลุ่มนี้สามารถที่จะไปเข้าในโครงการพสวท ทุนเรียนดีแล้วก็โครงการที่อยู่ในของกระทรวงเช่นที่เป็นโครงการอยู่ในยุทธศาสตร์ของกระทรวงวิทยาศาสตร์นักเรียนกลุ่มนี้ก็จะโดนคัดเลือกเข้าไปสู่ หลักสูตรเหล่านั้นซึ่งเปิดใน มหาลัยในประเทศไทยอีกหลายแห่งเช่นนวัตกรรมหรือสื่อมัลติมีเดียอะไรต่างๆครับ ในขณะนี้จากข้อมูลของ ในโรงเรียนปาปิยอมกับโครงการวมวนะฮะที่กำกับในมหาลัยทักษิณเนี่ยเรามีนักเรียนมาจากทั้งหมดประมาณ6 จังหวัด 6 จังหวัดนครศรีธรรมราชสงขลาสุราษฎร์ธานี สตูล นะครับแล้วก็พัทลุงจะมีประมาณ 40-50% ของนักเรียนทั้งหมดเป็นส่วนใหญ่ครับผมคิดว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีแล้วก็ในอนาคตในระหว่างนี้เนี่ยกระทรวงวิทยาศาสตร์กำลังขยาย โครงการนี้หรือคู่โรงเรียนนี้ออกไปอีก ในที่วางแผนไว้จากการประชุมของคณะกรรมการ บริหารระดับประเทศของกระทรวง ซึ่งคณะ ประธานโครงการของเราเนี่ยก็จะไปเป็นกรรมการอยู่ในบอร์ดนั้นด้วย ก็คือจะขยายกำลังการผลิตให้ได้ 24 คู่โรงเรียน แล้วก็จะขยายออกไปเรื่อยๆเพราะว่า เนื่องจากใน ยุทธศาสตร์ของประเทศมองเห็นว่าการพัฒนาวิทยาศาสตร์ หรือกำลังคนทางวิทยาศาสตร์เพื่อมาพัฒนา ในประเทศเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ